สวัสดีค่ะ หมอซินนะคะ วันนี้หมอมาประชุมก่อนเข้าประชุมมีเวลาก็เลยจะมาเล่าเรื่อง Botulinum Toxin ที่ใช้ในทางทันตกรรมให้ฟังกันนะคะ จริงๆแล้ว Botulinum Toxin หรือว่า Botox ไม่ได้ใช้แค่ในทางสวยงามเท่านั้นนะ เราใช้ในทางทันตกรรมได้ด้วยนะ ในหมอฟันเราใช้ Botulinum Toxin หรือ Botox ใช้ทำอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือในคนไข้ที่มีอาการนอนกัดฟันเนาะหรือว่ากล้ามเนื้อข้างแก้มกล้ามเนื้อบดเคี้ยวทำงานหนักๆเราใช้ Botox เนี่ยในการเติมเข้าไปให้ลดแรงกล้ามเนื้อเหล่านี้ได้นะคะทำให้เรานอนกัดฟันด้วยแรงที่น้อยลงฟันเราก็จะสึกน้อยลงหรือว่าปวดข้อต่อขากรรไกรน้อยลง ข้อที่สองที่เราใช้ Botox กันในทางทันตกรรมก็คือเราจะฉีดบริเวณนี้บริเวณนี้แถวนี้จะมีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งซึ่งเป็นกล้ามเนื้อใหญ่มาก ในการแบบบดเคี้ยวเนาะเขาเรียก masseter muscle ตัวเนี้ยถ้าออกแรงเยอะๆเนี่ยค่ะมันจะทำให้การดึงฟันของเราช้าลงอ่าเกี่ยวด้วยนะในคนไข้ที่มีการจัดฟันร่วมกับการถอนฟันหรือว่ามีมีการสบลึกอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราบางคนเนี่ยถ้ามีกล้ามเนื้อมันเนื้อใหญ่ๆอ่ะจะทำให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ช้าลงหมอก็จะขอจิ้มนิดนึงในบริเวณข้างแก้มเนาะลดแรงในการทำงานของกล้ามเนื้อจะทำให้เราดึงฟันได้ง่ายขึ้นนะอ่าโอเคอีกทางหนึ่งที่เราใช้ Botulinum Toxin ในทางทันตกรรมก็คือคนไข้ที่ยิ้มเห็นเหงือกเยอะๆใครเป็นมั่งยิ้มปุ๊บปากเชิดขึ้นไปอยู่ได้จมูกเห็นเหงือกเป็นเป็นนิ้วเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เราดูไม่ค่อยสวยงามเนาะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าฟันยื่นทั้งๆที่เราฟันไม่ยื่นเพราะว่าเราเห็นทูโชเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะเราจิ้มแถวนี้แถวนี้กล้ามเนื้อตรงริมฝีปากนะคะก็จะทำให้กล้ามเนื้อปากเรา action น้อยลงเวลาเรายิ้มเนี่ยแทนที่มันจะเชิดขึ้นไปหนึ่งนิ้วมันก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งเซนน้อยลงทำให้เรายิ้มแล้วสวยขึ้นนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลข้อเสียของ Botox ก็คือมันมีการกลับคืนได้เนาะบางทีเราฉีดในกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะคืนช้าหน่อยแต่ในกล้ามเนื้อมัดเล็กๆอาจจะมีการกลับคืนได้แต่ถึงแม้จะมีการกลับคืนมันก็จะกลับคืนเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงนะคะเราก็เติมเรื่อยๆเหมือนเราอยากหน้าเรียวเราก็เติมเรื่อยๆเหมือนกันเนาะเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหม <laughs> มีเคสส่วนตัวหลายเคสที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันได้ผลดีจริงๆในเคสที่นอนกัดฟันหรือว่าเคสที่ดึงฟันช้าเพราะว่าแบบกล้ามเนื้อข้างแก้มมันใหญ่มากๆพอเราใส่ Botox เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ลด load ของกล้ามเนื้อเหล่านี้ทำให้เราแบบดึงฟันได้ง่ายขึ้นเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกในการรักษาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับงานทันตกรรมนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวต้องไปประชุมแล้วสวัสดีค่ะ